สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พามาดู ต้นกล้าที่ลุงเย็นเพาะไว้นะครับ นี่ครับก็ได้ผลผลิตแล้วครับ นี่ครับ ยอดงามเลยครับ ก็สนใจก็เอาไปทำกันได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ผักชีใบเลื่อยก็งามนะครับ นี่ครับ ผักบุ้งครับ ผักบุ้งในตะกร้านี่ก็งามอยู่ครับ นี่ครับก็ ถั่วฝักยาวก็เริ่มเลื้อยแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเลื้อยแล้วครับ ก็ท่านใดสนใจก็ ทำตามกันได้นะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้กินนะครับ ก็เริ่มเลื้อยแล้วครับ นี่ครับ หัวหอมต้นหอมนะครับ ต้นหอมลุงเย็นก็ เก็บกินได้แล้วครับ นี่ครับก็เริ่มงอกแล้วครับ ที่ลุงเย็นเพาะไว้ครับ นี่ครับ ก็ลากมันนะครับ ลากมันแล้วก็เอามาปักชำใหม่นะครับ งอกแล้วครับ อันนี้ก็เป็น หัวหอมนะครับ ลุงเย็นก็ ปลูกไว้รับประทานเองนะครับ ก็อยู่แบบพอเพียงครับ นี่ครับพริกก็ ดก อยู่ครับ นี่ครับพริกก็ออกลูกแล้วครับ นี่ครับพริกครับ ก็มีหลายอย่างครับลุงเย็นก็ปลูก แบบผสมผสานไปนะครับ พื้นที่เล็กๆครับ นี่ครับ แก้วมังกรก็ ติดลูกหลายลูกอยู่ครับ มาดู โหระพา ลุงเย็นก็ปักชำใน ถังนะครับ นี่ครับ ก็งามอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยครับ โหระพาครับ ลุงเย็นก็เอามาปักชำไว้ครับ อันนี้ก็ กระเจี๊ยบครับ มีข่า นี่ผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็ เริ่มเก็บกินได้แล้วครับ ก็อยู่แบบพอเพียงครับ แก้วมังกรก็ติดหลายลูกอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ ลุงเย็นก็ ปลูกใส่ยางรถยนต์ครับ เอาผ้าคลุมไว้จะได้ชื้นตลอดครับ เวลารดน้ำนี้ จะได้ชื้นๆนะครับ อันนี้ก็คะน้าครับ ก็เริ่มโตแล้วครับ ครับก็ อยู่แบบพอเพียงครับ อันนี้มะกรูดครับ มะกรูดก็ต้นงามครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ลุงเย็นก็ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ใช้ปุ๋ยหมักแล้วก็ รดน้ำทุกวันครับ พื้นที่เล็กๆครับ ลุงเย็นก็ ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ก็อยู่แบบพอเพียงครับ ท่านใดสนใจก็ไปทำตามกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ลุงเย็นทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ